สวัสดีค่ะ คุณกำลังอยู่กับครูอ้อนวพรหมนักพยากรณ์ไพ่เทวดานะคะ ไม่ว่าคุณจะเป็นหญิงหรือชาย ราชาวราศีเมถุน มาดูเรื่องเด่นๆที่จะเกิดขึ้นกับคุณในปี สองห้าหกหก กันนะคะ ขอพลังให้คุณค่ะ ชาวราศีเมถุน ได้ไพ่พระแม่อุมา พระแม่อุมาความหมายของไพ่นะคะ คือชาวราศีเมถุนในปี สองห้าหกหก เนี่ย คุณมีบารมีที่คุณสะสมมาเยอะเลยนะ คุณทำบุญทำบารมีมาเยอะ มันสะสมทำให้ปีเนี้ยคุณมีอำนาจ มีบารมีนะคะ จะทำอะไรเนี่ย มันจะดีอะนะ ดีด้วยอำนาจแห่งบุญ เช่น สิ่งที่เคยทำไม่สำเร็จก็จะสำเร็จนะคะ แล้วก็คุณก็จะกล้าหาญกว่าเดิมด้วยนะคะ ให้ให้ตรงๆไปเลยนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นกับคุณ คุณต้องพร้อมที่จะตั้งรับกับมันนะคะ เอาที่ใจคิดเลยนะ ไม่ต้องกลัวว่าจะคิดผิดพลาดนะคะ อืม เนาะ ไม่ต้องกลัวว่าคุณจะคิดอะไรผิดพลาด เพราะว่าบางอย่างที่คุณรอคอยมานาน มันจะสมหวังแล้วล่ะ มันจะสม- สำเร็จแล้วในปีนี้นะคะ คุณนั่งคิดหาคำตอบมานาน คุณรอคอยอะไรบางอย่างมานาน มันจะเด่นกับคุณนะคะ ปีนี้คุณจะได้ในสิ่งที่รอคอยนะคะ ไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นเรื่องใดนะคะ มันก็จะสมกับคำรอคอยของคุณแล้วนะคะ เพราะว่าบุญบารมีของคุณมีมากพอแล้วล่ะ ที่จะสมหวัง ถือว่าเป็นไพ่ที่ดีค่ะ ชาวราศีเมถุน ขอพลังการเงินให้คุณนะคะ การเงินของชาวราศีเมถุนนิดนึง ถึงแม้จะ ถึงแม้จะมีความสำเร็จใดๆที่คุณรอคอยแล้วมันสำเร็จก็จริง แต่คุณก็ต้องคิดอ่ะ เนาะ ได้อย่างเสียอย่าง มันได้มาแต่มันทำให้คุณต้องนั่งคิดว่าจะทำยังไงดี จะทำยังไงกับมัน อาจจะเป็นการได้ ได้อะไรมาก็ไม่รู้อะนะ ที่คุณรอคอยมานาน และคุณต้องมานั่งคิดหาคำตอบเนาะ คิดขบคิดอาจจะมีเครียดบ้างปะปนกันไปก็ไม่รู้นะ มันอยู่ที่เรื่องที่คุณรอแหละ มันก็ดีแหละอะ แต่คุณต้องคิดก่อนนะ อย่าหุนหันพลันแล่นนะคะ ตัดสินใจเพราะคุณต้องคิดก่อนนะ ในเรื่องของการเงิน อาจจะได้เงินมาแล้วคุณก็ต้องคิดว่าจะเอาเงินไปทำอะไรยังไงแบบไหนนะคะ เพราะว่าคุณไม่ได้มีอิสระนะ ไม่ได้มีอิสรภาพในการตัดสินใจนะคะ ชาวราศีเมถุน มันอาจจะมีเหตุมีผลใดๆก็ตามที่ว่าดึงรั้ง คุณไว้ไม่ให้ ไม่ให้คุณน่ะตัดสินใจได้ด้วยตัวเอง มันไม่มีอิสระขนาดนั้นนะเนาะ เพราะฉะนั้นมันมีคนมาคอยจำกัดสิทธิการใช้เงินของคุณ สิทธิการตัดสินใจอะไรของคุณนะนะ อย่างใดอย่างหนึ่งนะ การเงินนะ ก็ไม่เป็นไรนะคะ ก็คุยกันตกลงกันให้ดีเนาะ อืม เนาะ ขอพลังให้คุณในเรื่องของการงานนะคะ หน้าที่การงานของคุณได้ไพ่ท้าวเวสสุวรรณเป็นไพ่ที่ดีใน ในบรรดาไพ่นะคะ อืม การงานของคุณคือคุณอาจจะได้ทำอาชีพเครื่องแบบ หรือธุรกิจส่วนตัว หรืออาชีพใดๆก็แล้วแต่ ที่สามารถสร้างสมบัติให้คุณในอนาคตนะ คือคุณจะเก็บเกี่ยวเงินจากการทำงานเนี่ยได้ทั้งชีวิตเลย เก็บเกี่ยวไปทั้งชีวิตและมั่นคงและยั่งยืนจากความรู้และความสามารถของคุณเองด้วยนะคะเนาะ คุณเป็นคนที่เก่งมีความรู้และความสามารถอ่ะ นี่แหละ ทำให้งานของคุณมั่นคงนะคะ อ่ะ คำแนะนำของการงานของคุณท่านเทวดาท่านบอกว่า นั่นเนี่ย การทำงานของคุณมันจะต้องเป็นสงครามนะ อ่า สงครามของการทำงานมันอาจจะมีคนพาล คนอารมณ์ไม่ดี คนจิตใจไม่ดี กระทบกับคุณทำให้คุณกลายเป็นคนนิสัยนักเลงไปด้วยเลยนะ เพราะฉะนั้น อ่า นักเลงต่อนักเลงเจอกันมันก็พังพินาศ เพราะฉะนั้นหากคนใดร้อนมาคนหนึ่งต้องเย็นนะคะ ในการทำงานนะ อย่าปะทะอย่ารบกันนะคะ มันมั่นคงก็จริงแต่มันต้อง แลกกับอารมณ์อะ อารมณ์ที่ต้องปะทะกันนะนะ เพราะฉะนั้นให้ ให้ ให้มีสติในการทำงานนะคะ คนพาลมาเราก็คงยอมแพ้บ้าง แกล้งโง่บ้างอะไรนะคะ มันจะได้ผ่านไปได้ด้วยดีนะ เนาะ อืม หน้าที่ของการทำงาน ขอพลังความรักและชีวิตคู่ให้คุณคนโสดก่อนเนาะ เอาคนโสดก่อน คนที่โสดใน ในราศีเมถุนในปีหกหก ก็เพราะอย่างนี้นี่แหละคุณถึงโสดไง ความเจ้าชู้มากรักของคุณมันยังไม่ ชัดเจนอ่ะ มันเลยยังโสดอยู่ไง หยุดนะคะ หากคุณกำลังเผชิญอยู่กับเรื่องของความเจ้าชู้กะล่อนมากรัก ให้หยุดได้แล้ว คุณจะได้เจอเรื่อง ความรักที่จริงจังเสียทีนะ เนาะ อืม เพราะว่าคุณน่ะ มีความคิด แหวกแนวอ่ะ คุณเจอความรัก คุณก็เจอคนที่เข้ากับคุณไม่ได้อ่ะ คือคุณเป็นคนที่แหวกแนวความคิดของคุณแปลกประหลาดท้าทายไง ใครจะเข้ากับคุณได้ล่ะ เนาะ เพราะฉะนั้นไอ้เจ้าชู้กะล่อนมากรักไม่พอ คุณยังมีความคิดที่แหวกแนวมันหาคนที่จะมาเข้ากับคุณได้ยากไง เนาะ รจนาสังทองอ่ะ คุณก็รู้ไหม รจนาสังทองเขาแตกต่างกันมากนะ แต่เขาก็เป็นคู่กันได้อยู่กันได้นะ เพราะว่าเขาพยายามปรับตัวหากันไง เนาะ ความแตกต่างใดๆก็ตามให้คุณปรับตัวหากัน คุณไม่ต้องไปถามหาความร้อยเปอร์เซ็นต์ และก็ไม่ต้องไปถามหาคนที่คิดเหมือนคุณหรอก เนาะ คนเราถูกเลี้ยงมาร้อยพ่อพันแม่ต่างจิตต่างใจต่างสังคมต่างฐานะ ก็ต้องมาปรับตัวหากันเนาะ เนาะ ให้ชัดเจนสักที ไม่งั้นจะโสดยาวเลยนะ ถ้าไม่อยากโสดยาวรีบเปลี่ยนตัวเองนะคะ คนโสดเนาะ อืม แล้วก็ถ้าเกิดจะอยากจะชัดเจนกับความรักก็ให้คุยกันได้ละ ตกลงกันได้ละนะ ผูกมัดสัญญาอะไรต่อมีอะไรได้แล้ว ถ้ายังรักกันอยู่อยากมั่นอยากแต่งก็แต่งเลยมั่นเลยนะ จะได้ชัดเจนเสียทีนะ เนาะ ต้องลงมือทำได้แล้วนะคะ ขอดูความรักของชาวราศีเมถุนของคนที่มีคู่แล้วจ้ะ คนที่มีคู่อยู่แล้วสถานะชัดเจนแล้วนะคะ ได้ไพ่นี้ อ่า พญาราชสีห์แปลว่าสิงโต ก็คือความรักของคุณเนี่ย มันรักษาภาพพจน์กันอยู่นั่นแหละ คือไม่รู้ว่ารักของคุณจะเป็นยังไงก็ช่างอะ แต่พวกคุณน่ะ รักษาภาพพจน์ ของตัวเองไว้เป็นอย่างดีเนาะ แบบว่าไม่ให้คนอื่นรู้เลยว่ารักแบบไหน เป็นอะไรอยู่กับความรักเกิดอะไรขึ้นความรัก คือรักษาภาพพจน์ไว้นะ อาจจะ มีบ้างเนาะ ธรรมชาติของชีวิตคู่อะ มันเป็นยังไงก็ช่างให้รักษาภาพพจน์ เพราะคนสองคนน่ะ รักเกียรติและรักศักดิ์ศรีของตัวเองมากเลยในเรื่องของความรักนะ และก็ถึงแม้ความรักของคุณจะพลาดไม่พลาดเลยอะ เหมือนแบบเดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เดี๋ยวลุ่มๆดอนๆ คุณก็ต้องประคับประคองเพื่อภาพพจน์นะคะ ความรักของชาวเมถุนนะ ท่านเทวดาท่านก็บอกอย่างนี้ ทางแก้ที่ดีที่สุดคือคุณอย่าหึงหวงกันมากเกินไป นี่คือไพ่ของการหึงหวง จุกจิกจู้จี้ มันเกินไปไง ลดกันบ้างนะคะ ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งที่กำลังหึงหวง กำลังจ้องจับผิด กำลังค้นหา แต่ในสิ่งที่อยากรู้อยู่นั่นแหละ คุณต้องแบบให้อิสระต่อกันบ้าง รักกันแบบให้โอกาส ให้อิสระ อย่าไปบีบบังคับ จับหันจุกจิกจู้จี้จับระเบียบมากเกินไปเนาะ มันไม่มีใครก็อยากให้ใครมาควบคุมใครมากหรอก ไม่ว่าเราหรือเขาเนาะ เพราะฉะนั้นให้ยอมกันคนละครึ่งทาง รักกันแบบสบายๆ ไว้ใจกัน อย่าไปจ้องจับผิดกันมากนะคะ แล้วชีวิตความรักของคุณชีวิตคู่ของคุณจะสดใสนะนะคะ สู้ต่อไปกันนะคะ ไม่มีอะไรเนาะ ขอพลังให้คุณนะคะ พลังดวงของสุขภาพ ชาวราศีเมถุนสุขภาพในปีสองห้าหกหก เนี่ย สมองคุณ คุณคิดมากนะ ไม่ว่าจะมีเรื่องดีๆ หรือเรื่องร้ายๆใดๆเกิดขึ้นกับคุณในปีนี้ คุณก็คิดอยู่ดีแหละ เป็นคนที่ช่างคิดนะนะ ชาวราศีเมถุนชอบใช้สมองคิด คิดมากเนาะ คิดไปทั่ว คิดเล็กคิดน้อย คุณก็เลยจะต้องป่วยทางใจ ป่วยทางจิต ป่วยทางสมอง อาจจะมีเรื่องปวดหัวไมเกรนนะคะ อาการทางสมอง เพราะฉะนั้นให้หายารักษาด้วยนะคะ เรื่องของสุขภาพรักษานะ รักษาอีกแบบหนึ่งก็คือรักษาธรรมชาติไปเที่ยวบ้างพักผ่อนบ้างเพื่อให้จิตใจผ่องใสนะคะ แล้วค่อยมาคิดใหม่เนาะ อย่าไปคิดตลอดเวลาเดี๋ยวจะสมองมันจะ แย่นะ สมองมันจะป่วยนะคะ คุณอะสามารถจัดการได้อยู่แล้วในเรื่องของสุขภาพตัวเองนะคะ ให้รีบซะวันนี้ใครป่วยอยู่ก็รีบหายารักษา รักษาทั้งแพทย์แผนปัจจุบันแล้วก็ รักษาสภาพจิตใจด้วยนะคะ จะได้ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บมาเบียดเบียนนะคะ ขอให้มีความสุขนะคะ ในการใช้ชีวิตในปีหกหกนะคะ นี่เป็นคำพยากรณ์โดยรวมจะไม่ตรงกับทุกท่านนะคะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟัง ถ้าท่านอยากดูดวงส่วนตัวโดยละเอียดก็ให้ทักมาได้ทุกช่องทางเลย ไม่ว่าจะเป็นทางช่อง Facebook ออร่าไทย Channel หรือช่อง YouTube ออร่าไทย Channel หรือช่อง ไลน์ อ้ออรทัยก็ได้นะคะ สะดวกรูปแบบไหนช่องทางไหนก็ทักกันมาได้นะคะ สุดท้ายนี้ขอจบคำทำนายแต่เพียงเท่านี้นะคะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขในการใช้ชีวิตทุกท่านนะคะ สวัสดีค่ะ